หนูรู้สึกว่าสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับหนูคือการที่เราต้องมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นในห้องเรียน เหมือนทุกคนในคลาสเขาจะแบบ interactive มาก ทุกคนจะแบบแย่งกันตอบแบบเพื่อนเพื่อนหลายคนเขาแบบขยันตอบมากถึงเขาไม่รู้คำตอบเขาก็แบบยกมือยกมือมาอยู่เองคนเดียวในประเทศใหม่มันทำให้หนูแบบ ต้องปรับตัวหลายอย่างมาก แบบบางอย่างที่เรามองข้ามไปเวลาอยู่ไทย แล้วเรามาอยู่ที่นี่เราต้องเรียนรู้ที่จะทำด้วยตัวเอง
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามานั่งกันอยู่ที่จะบอกว่ากลางกรุงเบอร์ลินก็ได้เนาะฝั่งตะวันออกนิดนึง เจียบอกไม่รู้ค่ะ <laughs> หนูนั่งอยู่ที่ไหนหนูก็ไม่รู้ เริ่มต้นคลิปจะเป็นแบบนี้ทุกคนต้องบอกว่ามันจะเขินๆเกรงๆ เดี๋ยวคุยกันไปสักพักจะดีขึ้น ข้างๆครูที่นั่งอยู่เป็นลูกศิษย์ที่เรียนตั้งแต่ R1 จนถึง C1 กับ EINS by DAO ลูกหม้อสุดๆ ขอต้อนรับเจียเจีย เจียเจียแนะนำตัวเองหน่อยสิคะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนในเยอรมนี
ชื่อเจียเจียค่ะกนกกรตระกูลวารีตอนนี้เรียนอยู่ STK T-Kurs ที่ Halle ค่ะ
จากตอนนั้นที่มาสอบจนสอบเข้าตอนนี้เต็มปีหรือยังเจีย เกือบ
เกือบจะครบแล้ว
ยังไม่เต็ม แต่ว่า
ใช่
STK ก็ใกล้จบ
ใช่ค่ะ
คราวนี้แน่นอนว่าครูอยากจะคุยกับเจียในเรื่องว่าเรียนที่ STK เป็นยังไงยากไหมเดี๋ยวจะมีคำแนะนำให้ทุกคน แต่ก่อนจะไปตรงนั้นน่ะย้อน time machine กลับไปสักปีหนึ่งก่อน <laughs> ว่าก่อนที่เจียจะมาเรียนที่เยอรมนี เจียเรียนจบที่ไทยที่ไหนยังไงมานะคะ
เรียนมปลายที่สาธิตประสานมิตรค่ะ
เรียนจบมาก็คือจบม.6 แล้วก็มาสอบเข้าเพื่อที่เข้า STK แล้วก็จะเข้าปริญญาตรี
ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับไปก่อนว่าการมาเยอรมนีของเจียมันอาจจะไม่ใช่ที่แบบหลายคนคิดว่าแบบฉันมุ่งมั่นฉันจะมาเรียนต่อที่เยอรมนี เริ่มต้น story ก็ย้อนไปตอนม.4 มันเป็นยังไงนะคะตอนนั้นน่ะ
ตอนม.4 ก็คือเป็นช่วงโควิดแล้วหนูอยากเรียนภาษาที่3แล้วพ่อก็เลยเสนอมาเนี่ยมีเรียนเยอรมันลองไหมหนูก็แบบโอเคลองดูค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเรียน R1 เรียนมาเรื่อยๆ จนหนูรู้สึกว่าเอ้ยเรียนต่อไปเรียนต่อที่เยอรมนีมันก็น่าสนใจแต่ถ้าจะไปปโทเนี่ยคือสิ่งที่หนูกลัวที่สุดคือหนูกลัวลืมภาษาเพราะเหมือนหนูเรียนมาจนแบบตอนนั้นน่าจะ B2 แล้วจะ C1 แล้วถ้าเรารอไปอีกหลายปีหนูคิดว่าหนูคงลืม
ก็เลยเป็นจุดว่าไปตั้งแต่ป.ตรีเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
ต้องเรียกได้ว่าจริงๆคนที่เป็นแฟนคลับครูก่อนน่าจะเป็นคุณพ่อ <laughs> น่าจะเป็นคุณพ่อต้องขอบคุณคุณพ่อนะที่นี้เลยว่าอาจจะเจอในโลกออนไลน์แล้วก็ประจวบเหมาะว่าเจียแค่อยากเรียนภาษาที่3 นั่นหมายความว่าส่มมุตินะตอนนั้นอาจจะเป็นจีนก็ได้สเปนก็ได้ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันมี
คือพ่อ ใช ใช่
option ในเรื่องของภาษาเยอรมันขึ้นมากลายเป็นว่าจากที่หลายๆคนอาจจะเริ่มจากอยากไปเรียนต่อเยอรมันแล้วมาเรียนภาษาเยอรมันของเจียกับตาลปัตรคืออะเรียนภาษาที่3ก่อนแล้วเรียนแบบถลำลึกด้วยนะ คือครูต้องแอบเมาเจียต่อหน้าเลยอะว่าตอนมาเรียนคือจริงจังมากตั้งใจเรียนมากเพราะว่าครูดูในกล้องอะโอ้จริงจังจนครูคิดว่าเขาคงมีเป้าอะไร แต่เปล่าแล้วก็เรียนให้มันถลำลึกไปเรื่อยๆจนถึง
ไม่
B2 ก็คิดถูกนะคะเพราะว่าถ้าเจียหยุดแล้วเข้าปริญญาตรีที่ไทยอะ4 ปีกว่าจะมาตอนป.โทอะก็คือต้องมาปัดฝุ่นใหม่แหละมันคงไม่ลืมหมดแต่ครูคิดว่ามันคงจะเหลือไม่เท่าตอนนั้นอะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่างั้นไปเรียนต่อที่เยอรมนีเลยดีกว่าแล้วก็เจียนอกจากจะเรียนแบบกันจนถึง
ใช่
C1 แล้วเนี่ยคือยังเข้าโครงการ EINS Germany ให้ครูได้ดูแลจริงๆไม่ต้องดูแลก็ได้เอาพูดจริงๆนะแต่ว่าก็เข้าโครงการมาสมัครคราวนี้ก่อนที่เอาเฟสก่อนที่จะมาที่เยอรมนีอะค่ะรู้แล้วว่าต้องมาสอบเข้า เตรียมตัวไหมตั้งแต่ที่ประเทศไทย
เหมือนตอนนั้นหนูเรียน B2 อยู่น่าจะ B2 ใช่ไหมคะแล้วก็ไปดูว่าเขาสอบอะไรบ้างแล้วก็ อ่านทวนแล้วก็เรียนกับครู
ยังไม่หมดวนเวียนเนี่ย
<chuckles> ใช่ก็คืออยู่กับครูจนถึง สอบเลย
แต่ว่าในส่วนของเลขคุณเตรียมเอง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นครูขอข้ามมาตอนจุดสอบจริงๆสมัครสอบเราสอบสมัครสอบกันไป4ที่คุณได้สมัครเพิ่มไหมเพราะว่าในโครงการเราสมัครให้คุณ4 ที่เนาะ
ใช่ๆตอนแรกสมัคร4แล้วหลังจากนั้นหนูก็เริ่มกลัวว่าหนูจะไม่ได้หนูก็เลยสมัครไปเพิ่มอีก2
โอ้แต่ต้องบอกทุกคนว่าแบบเสียเปล่าเลยนะเพราะว่ามาสอบที่แรกคือที่ Halle แล้วประกาศผลแล้วติดเลยแล้วก็ตกลงกันว่าไม่ไปที่เหลือแล้วเพราะว่ามันโอเคใช่ไหมคะซึ่งครูปลื้มมากก่อนจะไปปลื้มยังไงกลับมาก่อนว่าตอนสอบวันที่เดินเข้าไปสอบ
ไม่ไปแล้ว ใช่ค่ะ
วันนั้นคนสอบเยอะเหมือนกันเนาะครูจำได้
เยอะมากแบบตอนเช้าใช่ตอนเช้าที่ไปต่อแถวรอแล้วแบบเฮ้ยทำไมคนมันเยอะขนาดนี้เพราะตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้แล้วมันแค่แบบตอนเช้ามันแค่
แบบเป็นร้อยๆ
T-Kurs แล้วก็ W น่าจะ W-Kurs ก็คือแถวยาวแล้วอะค่ะ
เสียขวัญไหมคะ
หนูก็แอบกลัวนิดหนึ่งเพราะว่าหนูเห็นหันไปด้านหลังเขาถือหนังสือ C1 กันแล้วหนูแบบ
แต่เราก็เรียน
เฮ้ย
C1 แต่เราก็แอบหวั่นใจนิดนึงอะแล้วเราเข้าไปสอบในวันนั้น
<chuckles>
feel ที่ทำข้อสอบอะค่ะแต่ว่า Halle ต้องมีฟิสิกส์ด้วยใช่ไหมวันนั้นที่หนูสอบยากไหม
ใช่ค่ะ หนูว่าฟิสิกส์ไม่ได้ยากเป็นเหมือนรวมความรู้พื้นฐานของมปลายทั่วไปแล้วค่อนข้างตรงกับ ตัวอย่างข้อสอบที่เขาให้ในเว็บค่ะมีที่หนูแบบแอบตกใจก็คือมี Deutsch นี่แหละตอนแรกหนูลืมไปว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่C
C-test เนาะ
C ใช่
เขามีอะไรด้วยเหรอ
เขามีแบบไอ้ Leseverstehen ด้วยหนูก็แอบช็อกนิดนึงเพราะหนูไม่ได้เตรียมมา
เราลืมไปว่าที่นี่มี Leser Verstehen
ใช่ๆแล้วเป็นที่แรกแล้วหนูก็เลยแบบเอ๊ะที่นี่เขามีนี่นาเพราะในแบบตัวอย่างข้อสอบเขาก็
ตอนที่เราซ้อมกันมันก็มี
นี่แหละใช่ๆ
เจียแต่ไม่เป็นไรแต่ก็รอดมาได้ถ้ารีวิวภาพรวมคือต้องบอกทุกคนนะคะไอ้คำว่ารีวิวการสอบเนี่ยคืออันนี้เรารีวิวในมุมของเจียเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อสอบมันจะยากมันจะง่ายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวส่วนบุคคล ความรู้ส่วนบุคคล คนเดียวกันมาสอบอาจจะรู้สึกว่าง่ายมาก หรือว่ายากมาก อันนี้เราบอกไม่ได้แต่ในมุมของเจีย ถ้ารีวิวทั้งฟิสิกส์เลขและเยอรมัน อันไหนยากที่สุด หรือว่าอันไหนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ หรือว่าแบบมีข้อแนะนำหรือว่ามีอะไรที่แบบอุทาหรณ์เตือนใจไหม นอกจากลืมว่าเขามี Leser Verstehen
หนูว่า Deutsch นั่นแหละ <chuckles> เพราะหนูรู้สึกว่าเป็นวิชาที่หนูแบบไม่มั่นใจที่สุดแล้ว แล้วมันเพราะมันเราต้องเขียนไปด้วย มันมีให้เราเหมือนสรุป จากที่อ่านอะค่ะ มีให้สรุปเหมือนเป็นเรื่องย่อ แล้วก็มีจับคู่อะไรประมาณนี้ด้วย แล้วหนูมันก็ทำให้เรายิ่งแบบ เอ๊ะ มันถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าเหมือนเลขฟิสิกส์อะค่ะ มันก็ไม่ได้เกินความสามารถของม.ปลายอะค่ะ เหมือนเราพอเราทำข้อสอบแบบของ STK หลาย ๆ ที่ มันก็จะ feel ประมาณนั้นไม่ได้ยากจน
จนเกินระดับเนาะไม่ได้ยากจนเกินระดับเท่ากับว่าในมุมของเจียตัวที่น่าจะเป็นตัวที่ต้องระมัดระวังและเป็นตัวตัดสินจริงๆก็คือภาษาเยอรมันเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ค่ะ คือ Deutsch ใช่
โอเคแต่ว่าสอบที่แรกแล้วพอประกาศผลแล้วมันได้ตั้งแต่ที่แรกเลยตอนนั้นน่ะมีความลำบากใจไหมคะว่าเฮ้ยแต่เราก็สมัครไว้อีกหลายๆที่นะแล้วยิ่งที่แรกเราสอบได้เราอาจจะมีความมั่นใจว่าเราสอบที่อื่นมันก็น่าจะได้เราอยากได้ที่อื่นตรงนั้นตัดสินใจอย่างไรคะว่าเออได้แล้วที่นี้ทำไม Halle ถึงโอเคกับเราแล้วเราตัดสินใจที่จะเรียนที่นี่เลยไม่ไปต่อที่อื่นแล้ว
จริงๆ ตอนแรกอะหนูก็กลัวว่าถ้าหนูไปสอบที่อื่นแล้วหนูไม่เอาที่เนี่ยมันอาจจะไม่ติดแล้วถ้าหนูไม่ติดก็จะไม่มีที่เรียนแต่ว่า แล้วอ๋อแล้วเหมือนที่เนี่ยเขาให้รายงานตัวเร็วมากเหมือนมีให้เวลาให้เราตัดสินใจแค่ประมาณ3-4วัน หลังจากนั้นก็คือต้องไปรายงานตัวเลยไม่งั้นก็คือก็สละสิทธิ์หนูก็แต่คือเท่าที่ไปเดินดูวันที่สอบอะค่ะรู้สึกว่าเมืองโอเคคือมันเป็นเมืองเล็กแต่ว่ามันไม่ได้ไม่มีอะไรหรือว่ามันก็คือมันเป็นเมืองที่หนูว่าดูดีใช่แล้วเหมือนตอนที่เข้าไปแรกๆอะค่ะเข้าเมืองไปแรกๆก็คือมีนักศึกษาเยอะ
สละสิทธิ์ Proper
แบบไม่ใช่เมืองที่
เปลี่ยวเหงาขนาดนั้น
ไม่ ใช่ๆรู้สึกว่าในแบบใน tram อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบบวัยรุ่นเยอะ แล้วที่นี่ก็แบบมหาลัยมันก็มีหลายที่มี2ที่อะค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าเออเมืองนี้เราก็น่าจะอยู่ได้นะ
ซึ่งมันก็อยู่ได้จริงๆแหละ
อยู่ได้จริงๆ
เราต้องขอเพิ่มจากเจียนะคะว่าคำว่าเมืองเล็กของเจียมันไม่ใช่เล็ก เดี๋ยวเราจะมีคนที่เขามาจากเมืองเล็กจริงๆรอคลิปต่อไป แต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้น แล้วมันก็มีทุกอย่าง
ใช
ก็เป็นการถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกเนาะที่เราเลือกเรียนที่นี่เลย
่
เพราะว่าจนวันนี้ผ่านมาจะ1ปี เราอาจจะรีวิวเมืองกันอีกครั้งในท้ายคลิป แต่ว่าตรงนี้ก็ยังพูดได้ว่าโอเค เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ไม่ได้รู้สึก fail หรือว่ารู้สึกตัดสินใจผิดพลาดกับ Halle ถูกต้องไหมคะ
คือเหมือนพอหนูมาอยู่ใหม่ๆคือหนูอยากฝึก Deutsch ให้มันดีขึ้นแล้ว Halle คือเหมือนเป็นที่ก่อนหน้าเนี้ยค่ะก่อนที่จะมาสอบหนูก็คือไปเที่ยวรอบๆด้วยแล้ว Halle เป็นที่แรกเลยที่หนูมาอยู่ปุ๊บแล้วไม่มีคนพูดภาษาอังกฤษกับหนูเลยเหมือนบางทีมาเบอร์ลินยังไม่ทันพูดอะไรเขาก็จะถามไปสั่งอาหารเขาก็จะพูดเป็นอังกฤษมาก่อน หนูก็เลยรู้สึกว่าพอไปอยู่ Halle แบบสั่งอาหารทุกคนแบบ
พูด Deutsch
Deutsch automatisch เลย หนูก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าหนูอะปีแรกอะหนูอยู่อยากแบบพัฒนา Deutsch ให้ดีขึ้น ก็เลยเลือกที่จะอยู่เมืองนี้อะค่ะ
เราก็เลยแบบได้จุดนี้ว่าเล็งมาแล้วว่าจากประสบการณ์จากท่องเที่ยวมาที่นี่แหละจะเป็นที่ที่เราจะไปต่อกับภาษา
ใช่
Deutsch เพราะไม่มีใครพูดอังกฤษ
ใช่เพราะว่าเหมือนตอนแรกไปไม่มีใครแบบเริ่มพูดกับหนูเป็นแบบ English เลยหนูเหมือนตอนนี้ที่อยู่มาค่ะ ก็ไม่ค่อยมีคนพูด English เลยค่ะ
เออก็เลยได้พูด Deutsch เต็มที่
ใช่
คราวนี้พอได้ที่เรียนปุ๊บ3วัน4วันเขาก็ให้รายงานตัวแล้วก็เปิดเทอมเลยด้วยแหละ
ใช่ ใช่เร็วมาก
ใช่ไหมคะทุกอย่างมันเร็วมากพอเข้าไปเรียนที่ที่เรียนอยู่ตอนนี้ที่เป็น T-Kurs เนี่ยค่ะในกลุ่มเรียนของเจียมีเพื่อนรวมๆกันแล้วประมาณกี่คนคะ
T-Kurs ที่นี่มี2กลุ่มค่ะ ถ้าเป็น Winter Semester แต่ถ้า Summer จะมีแค่กลุ่มเดียว ของหนูอยู่ T-Kurs B ตอนแรกมีประมาณ 20 กว่าๆคนค่ะ ก็หลังจากจบ semester แรกไปก็มีหายไปบ้างย้ายคอร์ส <laughs> ย้ายคอร์สไปบ้าง
มีตอนแรกมีตอนหลัง
หรือว่าแบบมี wiederholen ก็มี ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 20 คน แต่ว่าก็ประมาณเดิมค่ะ
อา ประมาณเดิมแล้วเวลาเข้าไปเรียนจริงๆอะค่ะเราสอบผ่านเข้ามาได้เนาะโดยหลักการเราก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อเราสอบผ่านเข้ามาได้การเรียนหรือตอนเรียนมันก็น่าจะไม่ยากไม่มีปัญหามันมีอะไรที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือมันไม่มีปัญหามัน flow หรือมันมีอะไรที่แบบเฮ้ยมาเรียนเราก็ยากอยู่นะก็ต้องพัฒนาต้องพยายามปรับตัว
เนื้อหาค่ะหนูว่ามันเป็นเหมือนเนื้อหาที่เราเคยเรียนมาแล้ว ทั้งเลขทั้งฟิสิกส์ทั้งเคมีทั้งเยอก็คือเหมือนที่เราเคยเรียนมาเลยเหมือนให้เราไปคุ้นชินเหมือนปรับภาษาใหม่มากกว่าทุกอย่างจากที่เคยเรียนฟิสิกส์เป็นไทยก็ปรับเป็น Deutsch สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเนื้อหาไม่ได้มีอะไรที่ยากกว่าเดิมเยอะอาจจะมีเรื่องใหม่ๆบ้างที่เราต้องเรียนแต่ว่าครูเขาก็สอนแล้วเราก็เข้าใจอะค่ะเหมือนเป็นช่วงเวลาให้เราปรับตัวมากกว่า ถ้าสิ่งที่ยากหนูรู้สึกว่า เหมือนการที่เราต้องใช้ Deutsch ทั้งวันจริงๆเหมือนใช้ชีวิต เป็นภาษาเยอรมันจริงๆอะค่ะพอเรามาอยู่ที่นี่เรากลายเป็นว่าเราต้องพูดให้เยอะขึ้น มากกว่าการที่เราจะต้องแบบอะนั่งฟังเหมือนทุกคนในคลาสเขาจะแบบ interactive มากทุกคนจะแบบแย่งกันตอบแบบเพื่อนเพื่อนหลายคนเขาแบบขยันตอบมากถึงเขาไม่รู้คำตอบเขาก็แบบยกมือยกมือ
เขาไม่รู้คำตอบเขาก็ยกมาที่ดี
ใช่เขาก็ยกมือแล้วเขาก็แบบอะไรนะครูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ฮะมีแบบนี้ด้วยเหรอเพราะคือหนูอะหนูรู้สึกว่าเวลาอยู่ไทยอะค่ะหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าเอ๊ยไม่ได้อายที่จะถามครูเหมือนเวลาหนูสงสัยหนูก็ถามครูเพราะหนูรู้สึกว่าแบบเพื่อนหลายคนบางคนเขาจะแบบเฮ้ยถามให้หน่อยหรือว่าแบบโอ๊ยไม่เอามาถามเพื่อนคนอื่นเอาไม่ถามครูแต่ว่าพอมาอยู่ที่เนี่ยหนูกลายเป็นว่าหนูกลายเป็นคนที่เงียบมากๆในห้องเลยเพราะว่าเพื่อนคนอื่นเขาแบบเหมือนเขาแย่งกันแย่งกันแย่งกันตอบมากๆ
ปกติเนาะ
หนูก็เลยรู้สึกว่าเออหนูก็เลยต้องเริ่มปรับตัวบ้างแล้วหนูต้องแบบพยายาม
อา
interactive ในห้องมี interaction ในห้อง เหมือนเลขอะค่ะครูเขาก็จะให้แบบตั้งโจทย์นี่มีใครอยากขึ้นมาทำไหมทุกคนก็จะแบบเอ้ยฉันอยากทำฉันอยากทำบางคนทำไม่เป็นก็ไปแล้วครูเขาก็สอนไปยืนสอนหน้ากระดานนั่นแหละคือบางทีหนูก็รู้คำตอบแต่หนูก็จะแบบเขินกลัวทำผิดอะไรอย่างงี้แต่จริงๆหนูรู้สึกว่าสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับหนูคือการที่เราต้องมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นในห้องเรียนค่ะ
ครูเข้าใจได้เลย มันเป็นวัฒนธรรมการเรียนหรือวัฒนธรรมของผู้เรียนที่แตกต่างกัน
ใช่ต่างมาก
โดยวัฒนธรรมของเราอะค่ะ ผู้เรียนเองก็จะไม่ได้อยากขนาดนั้นแล้วมันจะน่าตกใจมากเลยเวลาที่เรามาใหม่ๆ
ใช่
เพราะว่าอย่าลืมว่าผู้เรียนเพื่อนเจียที่อยู่ในห้องเป็นเด็กต่างชาติก็จริงแต่อาจจะมีเด็กยูเครน เด็กรัสเซียที่เขาเป็นสไตล์คือใกล้มาทางยุโรปมากกว่าที่ต้องแบบอย่างเงี้ย
เขาเรียนมาแล้ว
คือขอให้ฉันได้แสดงออกใดๆผิดถูกไม่ว่ากัน
อืม
ซึ่งไม่ใช่แค่เจียคนเดียวครูเชื่อที่มาจากเอเชียแล้วเราต้องปรับตัวตรงนี้มากๆ แล้วครูก็ชอบด้วย หมายถึงครูเองเขาก็สนับสนุนให้เราเป็นแบบนี้ด้วย
ใช
คือถามมีส่วนร่วมเยอะๆ
่
ถูกผิดไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แต่ก็มาจนถึงวันนี้ 10 เดือนโดยประมาณใกล้จะ 1 ปี ก็เริ่มคุ้นชินกับแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เริ่มวางแผนเริ่มมองลู่ทางที่จะสมัครเข้าปริญญาตรีแล้วด้วยเนาะ เล็งสาขาหรือคณะที่อยากเรียนไว้แล้วไหมคะ
คือของหนูอยากเรียนวิศวะเคมีค่ะ
ปักหมุดมาตั้งแต่ต้น
ใช่
1 ปีเกือบๆที่อยู่มาตรงนี้ยังไม่ทำให้เราเปลี่ยนใจอะไรเลย
ยังไม่เปลี่ยน <chuckles>
แล้วก็ที่เล็งไว้ก็มองมหาวิทยาลัยไว้แล้วด้วย แต่เราครูจะยังไม่ลงรายละเอียดแล้วกันรอให้เข้าไปเรียนเป็นแบบน้องใหม่ในมหาวิทยาลัยก่อน แล้วเดี๋ยวครูไปสัมอีก <laughs> เจียบอกหนูจะต้องโดนอีกเหรอคะครู ใช่ค่ะ อะไรอย่างนี้ แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราคุยกันเมื่อวานนะคะ แล้วครูชอบมากก็คือไม่ได้เล็งอย่างเดียว มีการไปเยี่ยมเยือนมหาวิทยาลัยเหล่านั้นที่เราเล็งๆ แล้วก็มีการไปแบบไปกับเพื่อนเนาะ ไปบุกตะลุยไปถามเล่าให้ฟังหน่อยสิ คุณไปถามอะไรเข้ามานะ ขอซีนนั้นอีกทีหนึ่ง
ไม่คือหนูว่าคือความที่หนูโชคดีคือเพื่อนสนิทหนูในห้องอะค่ะคือหนูอยู่กัน3คน3คนอยากเรียนวิศวะเคมีหมดเลยซึ่งครูเขาก็ตกใจเหมือนกันเพราะมันไม่ค่อยมีคนอยากเรียนอันนี้แล้วมาอยู่ด้วยกันสนิทกัน3คนอีกคืออันนี้คือบังเอิญมากๆก็เลยตกลงกันน่ะค่ะว่าเออวันไหนที่มันว่างๆอะเราไปนั่งดู campus กันไหมเพราะบางทีเราก็ยังนึกไม่ออกว่าแบบหน้าตามันจะเป็นยังไงมันจะตรงกับที่เราจินตนาการไว้จริงๆไหมก็เลยไปดูกับพี่หลาย เอ๊ยไปดูกับเพื่อนหลายที่มากๆเลยค่ะ มีตอนแรกเคยไปดูที่ Nürnberg ไปดู campus แล้วก็ มีที่ Hamburg ค่ะไป TU Hamburg แล้วก็เหมือนที่มหาลัยอะค่ะเขาจะมี feel ห้องที่เป็นประจำคณะของแต่ละคณะแล้วก็มีนักเรียนตอนแรกเราไปติดต่อที่International Office กันแล้วเขาก็บอกเขาก็เสนอมาว่าเนี่ยมันมีห้องนักเรียนนะเราเข้าไปถามเขาก็ได้ หนูกับเพื่อนก็เลยไปค่ะโชคดีมีแบบนักเรียนที่เขาเรียน
พี่ๆนักศึกษา
ใช่ๆมีคนหนึ่งเขาเรียนเกี่ยวกับ Clean Energy แล้วก็อีกคนเรียน อันที่หนูอยากเข้าเลยค่ะ Bio und Chemie Engineer ก็เลยเข้าไปสอบถามว่าเออเขาใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยไปถาม insight เลยว่าเขาเรียนเป็นยังไง ให้เขารีวิวว่าคณะที่เขาเรียนมันเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
ได้ข่าวว่าถามไปถึงขั้นว่ามีนักศึกษาต่างชาติเยอะไหมสัดส่วนเป็นยังไงแล้วอยู่รอดไหม
ใช่ ใช่ เขาก็บอกว่าเนี่ยที่ฮัมบวร์กก็คือนักเรียนต่างชาติประมาณ 10% ในคอร์สของเขานะคะ เขาบอกแต่ว่าก็อยู่จนจบเพราะว่านักเรียนต่างชาติเนี่ยกว่าเขาจะมาแบบสมัครได้มันก็ผ่านกระบวนการเยอะมากเขาก็ไม่ออกง่ายๆหรอกอะไรประมาณนี้ค่ะ
ชื่นชอบมากก็คือสิ่งที่เจียและเพื่อนๆทำอาจจะอยากจะฝากไปถึงทุกคนนะคะเพราะว่าบางทีเราอ่านหรือว่าเราฟังคนอื่นว่ามหาวิทยาลัยนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หลักสูตรเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่พอไปจริงๆเราใช้คำง่ายๆว่า vibe อะมันไม่ได้บางที่เนี่ยเรามีภาพจินตนาการที่ดีมากแต่เราไปถึงแคมปัสอุ๊ยไม่ใช่ที่ที่เราอยากเรียนหรือบางเมืองได้รับการรีวิวมาว่าอุ๊ยเมืองอาจจะไม่ค่อยน่าอยู่แต่ไปถึงแคมปัสเรารู้สึก
อืมใช ไม่ใช่ ด
ว้าวกับีแคมปัสซึ่งมันก็คงจะช่วยให้เจียตัดสินใจได้ดีขึ้นแหละเนาะในการที่จะเลือกเพราะฉะนั้นมาตอนท้ายๆแล้วจากเริ่มต้นที่ใช้ภาษาเป็นแกนนำนะอยากเรียนภาษาที่3จนเรียนถลำลึกไม่อยากทิ้งจนมาตอนนี้แล้วคงได้อยู่เยอรมนียาวๆแล้วล่ะเพราะว่าน่าจะต้องตรีแล้วอาจจะต้องโทหรืออะไรต่างๆต่อไปเจียบอกหนูอย่าเพิ่งคิดเลยค่ะหนูเหนื่อยท้ายที่สุด มาจนถึงตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองตัดสินใจถูกตัดสินใจผิดผิดหวังไหมที่เลือกเส้นทางสายเยอรมนี
หนูว่าหนูยังอยู่ไม่นานมากก็เลยรู้สึกว่าแต่คือณถึงตอนเนี้ยหนูไม่ได้มีอะไรที่เสียดายหรือว่าเสียใจหนูรู้สึกว่าการที่เรามาอยู่ตัวเองเอ๊ยมาอยู่เองคนเดียวในประเทศใหม่มันทำให้หนูแบบ ต้องปรับตัวหลายอย่างมากแบบบางอย่างที่เรามองข้ามไปเวลาอยู่ไทยแล้วเรามาอยู่ที่นี่เราต้องเรียนรู้ที่จะทำด้วยตัวเอง
งานบ้านเป็นต้น
ใช่
<laughs> งานบ้านเป็นต้น
เรื่องเรียนเราก็ต้องอะตื่นมาอ่านหนังสือเองไปโรงเรียนเองปกติหนูอยู่บ้านหนูก็อยู่โรงเรียนเดียวกับน้องก็คือเวลาไปก็ไปด้วยกันแต่ตอนนี้เราต้องตื่นมา ไปด้วย ตัวเอง
On your own
ใช่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างแปลกใหม่ในชีวิต
แล้วทำให้เราต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ก็มันก็เสี่ยงนะคุณเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วคุณอยู่ลำพังจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรมันไม่มีใครควบคุมเราเราต้องควบคุมตัวเองเท่านั้น
ใช่ ใช่
แล้วมาจนถึงตอนนี้ก็ยังควบคุมตัวเองได้อยู่นะ
ได้ <chuckles>
<laughs> ยังได้อยู่วันนี้ท้ายที่สุดอยากจะฝากไปอะไรไปถึงเพื่อนๆหรือรุ่นน้องที่กำลังจะมาสอบเข้า STK แล้วก็ต้องมาเรียน STK คะหลายคนอาจจะกลัวการสอบเข้ามากหลายคนรู้สึกเฮ้ยทำไมต้องมาเรียน STK เสียเวลาในมุมของคุณการมาสอบเข้าและการเรียนใน STK มันเสียเวลาจริงไหมหรือว่าอยากฝากอะไร
อืม หนูต้องมอง อุ๊ยต้องมองกล้องเลยเหรอ <chuckles> พอครูดาวนี่ก็
บอกกับครูดาวก็ได้
หนูรู้สึกว่า STK ไม่แบบมันไม่เสียเวลาเลยหนูจริงๆอะหนูอยากอยู่ให้นานกว่านี้ด้วยซ้ำแบบ2ปีก็เรียนได้นะเพราะหนูเรียนใกล้จะจบแล้วหนูยังรู้สึกว่า เฮ้ยเรากำลังจะเข้ามหาลัยจริงเหรอหนูยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เลยมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราได้ปรับตัวจริงๆมันทำให้เราแบบได้เรียนรู้จริงๆว่าเออก่อนที่เราจะเข้ามหาลัยอะเราต้องเจอแบบนี้นะเราพร้อมจริงๆใช่ไหมแล้วเวลามันผ่านไปเร็วมากๆค่ะหนูว่ามันไม่ใช่แบบอะไรที่เราต้องมานั่งเบื่อแบบโอ้โหกว่าจะจบต้องไปสอบนู่นสอบนี่แบบไม่จริงเลยทุกอย่างผ่านไปไวมากแล้วหนูรู้สึก happy ที่จะได้เรียนที่ STK อะค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวการสอบเข้า
อืม
STK แล้วไม่ต้องคิดว่า STK จะเป็นการเสียเวลา STK คือ step แรกที่ดีแหละเนาะที่จะ
จริงหนูว่ามันปูพื้นฐานที่ดีมากๆไม่งั้นถ้า
เข้ามหาลัยเลย
หนูช็อก
แย่แน่
ช็อก
อ่ะเราจะไปจบกันด้วยคำทำไมดูน่ากลัวแต่เอาเป็นว่าวันนี้ทั้งครูและเจียนะคะขอบคุณทุกคนมากที่อยู่เป็นเพื่อนพวกเราทั้งสองคนคุยมาถึงตอนนี้คิดว่าน่าจะได้แนวคิดแง่คิดหรือแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างกลับไปเจียและครูไปก่อนวันนี้ Auf Wiedersehen แล้วเจอกันใหม่ค่ะชื่อ
Tschüss.
ลืมถามไปอย่างหนึ่งค่าเทอมเท่าไหร่นะของเจีย
200กว่า
แต่200กว่ายูโรรวมค่าตั๋วด้วย
รู้ ใช่ใช่
แล้วที่เราคุยกันเมื่อวานคุณบอกว่าไม่รวมประกันสุขภาพถ้าเอาค่าหอกับค่ากินใช้ประมาณ600เองโดยประมาณใช่ไหมคะ
อ่ะใช่ใช่ 600
รวมค่าที่พักกับค่าแบบซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตกินแล้ว
ใช่
เอาจริงๆพ่อแม่เลี้ยงเราอะถูกกว่าอยู่ไทยไหมเนี่ย ใกล้เคียงเลยเถอะเผลอๆอะแต่
หนูไม่ หนูไม่ค่อยซื้อของเยอะไงแต่ว่าถ้าหนูจะเยอะก็คือเรื่องกิน
ถูกเพราะว่าที่ไทยอะถ้าสมมติโอเคเราไม่ได้ไปกินของเราคนเดียวแต่ว่าการเพิ่มโอกาสที่เราจะอยู่กับครอบครัวเราแบบไปคาเฟ่ไปกินอะเผลอๆไม่ต่างกันนะเอาจริงๆถ้าเรียนในเมือง
อืม
ถือว่าใช้น้อยมาก
ใช่
ดีมากแล้ว
<chuckles> ใช่นะ
Halle ประหยัด
ประหยัด
ถูกไหมค่าครองชีพไม่ระเบิด
ไม่แพงค่ะ
คือบางที่บางเมืองมันจะแบบค่าครองชีพระเบิดที่พักแพงกินอยู่แพงแต่ที่เนี้ยโอเคคุมได้
อ๋อใช่จริงๆเหมือนตอนแรกที่หนูเลือกที่เนี่ยเพราะหนูรู้สึกว่าเออค่าครองชีพมันไม่แพงถ้าเราอยู่ปีเดียวอะเราเริ่มต้นจากแบบเนี้ยเราก็จะเก็บเงิน
เออเราก็เก็บเงิน
<chuckles> จะเก็บ <chuckles> ใช่
เราก็จะไม่เปลืองเยอะ อันนี้ก็ถูกไหมเราก็ไม่ต้องมานั่งแบบปีแรกก็เกรงเลยแบบฟู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เคยคิดในมุมว่า
ใช่
Halle พูด Deutsch เยอะหรือว่ามีคนพูดอังกฤษน้อยครูเองก็คือไม่เคยคิดถึงมุมนี้มาก่อนแต่จริงๆมันก็ดีจริงๆแหละสำหรับปีแรก ทุกคนเลยที่เรียนกับครูจะต้องจิตใจ อกสั่นขวัญหาย วันไหนถ้าเราถึงคิวของเราขึ้นเคียงนะ
เป็นดิจิตอล footlong print
Put long print.
<chuckles> footlong sheet
Put long.
โอ้โหเอามือออกมาลูก